น่าจะเป็นก้อนที่สองในรอบสิบปี
ไม่ต้องพูดก็ได้นะ
ขอบคุณนะคะ คราวหลังไม่ต้อง
วันนี้เป็นวันเกิดของลูกคุณหนูบิ่มเองค่ะ เราก็ชิวๆอะเนาะแต่งตัวชิวๆแต่มันมีเพื่อนที่ไม่ชิวค่ะ
ค่ะ
แต่ละคนสภาพแต่งตัวมาแย่งซีนเจ้าของวันเกิดเวอร์ <laughs> วันเกิดปีนี้ก็หมูกระทะค่ะ จบที่หมูกระทะปีนี้มาจัดที่เขาค้อนะคะ
ปี
พาพ่อกับแม่มาเที่ยวพักผ่อนด้วย ขอให้วันเกิดปีนี้ของบิ่มนะคะ เป็นปีที่ดีเหมือนหน้าตา
เหมือน
ถ้าเกิดดีเหมือนหน้าตาก็คือจะดีมากขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมวันเกิดของลูกสาวท่านทูตเกิดปีนี้นะคะ
ขอบ วัน
อยากจะบอกว่ามีความสุขมาก ถามว่าได้อยู่กับพ่อกับแม่ได้มีความสุขเหรอหึได้กินหมูกระทะ <laughs> หยอกขอบคุณพ่อกับแม่มากนะคะ
ขอบ
ที่ทำให้เกิดมาแล้วสวยขนาดนี้ แล้วก็ขอบคุณน้องๆมากนะคะสำหรับเค้กแล้วก็สำหรับเขียงที่ไม่รู้แม่งซื้อมาทำไม <laughs> แต่ก็ชอบเพราะว่าเขียงที่บ้านนะขึ้นลาหมดน้องก็รู้ใจขอบคุณมากนะคะวันนี้วันที่
แล้ววัน
สิบเก้า สิงหาก็เป็นวันเกิดพี่สาวบิ่มด้วยนะคะ ห่างกัน ห้า ปี แต่ว่าเกิดวันเดียวกันเดือนเดียวกัน
แต่คนละ